ดีอย่างก็คือว่าหนึ่ง จะได้รู้แนวว่าต่อไปเนี้ยมีถนนเส้นนี้เฮ้ยอย่าลุกอีกนะ
อ่า
ไหนที่มันลงมานี่เลยเหรอ
ตัดอยู่ไง
ไหนตัวมันอยู่ไหน
อ่ายายกายเทน
ตอนตอนตอนนู้นเลยใช่ไหม
โตจะกัน
บ้านผมนั่นแหละ
โอ้เขาไปถึงนู้นเลย
ครับ มันไม่เคยมีปรากฏการณ์อันนี้มันก็เลย
ไม่ปรากฏการณ์มันเคยลงถึงไหนอะ
นู่นใช้ใช้เขา
ไอ้ชายนี่เดินเดินทั่วเลยอ่ะแล้วมันไม่มันไม่โดนไล่อื่นด้วยมานี่เลยอ่ะ
มาจากตรงนู้น
ตัดมาท่านี้เลย
มา โอ้โหทุเรียนเนี่ย
แต่ว่าพ่อพ่อพวกอะไรไม่เหยียบนะ เหยียบดินบางที
โอ้มารยาทดีมากเลย
ผมมันเหยียบท่อเละเลย
ไม่เหยียบครับไม่เหยียบครับ
นี่มันล้มเลยอ่ะ
ครับ
แกกินไส้ใน เนี่ยเนี่ยเนี่ย
นี่
อ่อนลากเลย
เอานี่มันจะเอาแต่ยอด
ยอด
เฮ้ยหมาแปลก
เนี่ยมันเดินมานี่เลยเนี่ยมาตามที่กินเกียนมาเนี่ย เอา ไอ้นี่
มาจากทางนู้นนะครับ มาเรียบ มาตลอดแปลงฟักทอง
ทองไงนะครับ
ผมทางนู้นมันเป็นไร่คืนนี้น่าจะประมาณ
เป็นปี
น่าจะ ประมาณเที่ยงคืนถึงตีหนึ่งเพราะหมาเล็กมันเห่าอยู่
น่าจะฟังหมาเห่านะ
เออต้องฟังหมาเห่า
หมาใหญ่มันไม่อยู่เมื่อคืนมันไปติดสัตว์อยู่นู่นแล้วก็ไปนู่น
ตัวไหนอะเคยเห็นไหมตัวเนี้ย
ไม่เคยครับ
อาจารย์ไม่เคยเห็นแต่อาจารย์ก็พูดถึงอยู่ไม่กี่วัน
ผมพูดถึงนะผมผมพูดถึงอยู่สองวันนะท่าน
ว่า
ว่าผมจะเอามาดึงรากไม้ในไร่อะ
เอาช้าง
ครับ
อ๋อมาเลย จริงวะเนี่ย
คือคือผมตัดมะม่วงในสวนอ่ะรถมันเข้าไม่ได้
เออ
ก็เลยพูดกันถึงไอ้ที่รวมไทยว่าช้างเข้ามากินของอ่ะว่าถ้ามาแถวนี้ผมจะเอามาดึงไม้ สองวันเองพูดได้สองวันมาเลย โอ้เชื่อเชื่อเชื่อ
อ๋อต้นมันประมาณนี้เนี่ยต้นไอ้นี่มัน
โอ้โห นี่มันกินไส้อย่างเดียว
ไส้ไส้กล้วยเหรอ
ใช่
เออทำไมมันกินไส้อ่ะ
คงจะอ่อนอร่อย
ไม่อร่อย เสียหายเท่าไหร่
แพงไม่แพงเนี่ยนะ ที่กล้วยเนี่ยต้องออกกล้วย
หลายรอย
เนี่ยกล้วยเนี่ยต้องออก
มันเละหรือนี่ ช้างช้างใหญ่เนี่ย
ไม่ต่ำห้าตันเลย
พี่ลอง มานี้รองเท้านี่ยืนได้สบายไหม อ๋อ ยังเหลือๆนะ อืม
ตัวใหญ่เนี่ย อืม
เป็นศอกอ่ะ เป็นศอกเลยอ่ะ
ไม่ต่ำเจ็ดตันแปดตันแล้วตัวเนี้ย
ตัวใหญ่มาก
ใหญ่
เฮ้ยทำไมมันแล้วเดี๋ยวอีขามันไปอยู่ไหนอีขาอ่ะ อีขามันไปไหน ครับวันนี้ก็มาเห็นสภาพของช้างป่าลงมาก็ทราบว่าประมาณ สองสาม เชือกนะครับมากลางคืนเราก็ไม่รู้ว่า กี่ตัวเพราะเมื่อคืนมีฝนตกนะฮะแล้วก็ไม่เห็นการทำลายต้นมะพร้าวเอ่ย กล้วยเอ่ยนะครับ ก็เป็นความเดือดร้อนของ ของประชาชนคนทำไร่นะครับขณะที่ตรงนี้ห่างจากภูเขาก็ พอสมควรนะฮะ ก็นี่ก็ช้างป่ากุยบุรีล่ะใช่ไหม ก็ลงมาทำลายทรัพย์สินโดยเฉพาะพืชสวนของชาวไร่นะครับ ก็ต้อง มาตรการเยียวยาก็มีมีบ้างมันไม่คุ้มไม่คุ้มเราก็ไม่อยากจะให้เขาลงมาช้างก็ต้องอยู่ส่วนช้าง ชาวไร่ชาวนาชาวสวนก็ต้องอยู่ส่วนของคนนะครับ วันนี้เราก็อยากจะทำทางอะไรนะทางตรวจการ
การตรวจการ
ทางตรวจการให้กับ ให้กันแนวป่ากับ ที่ชาวไร่นะครับ ก็กำลังดำเนินการอยู่นะครับตรงนี้
ครับเอ่อทราบมาว่าพื้นที่ตรงเนี้ยแต่เดิมนี่ไม่เคยมีช้างป่าลงมาเลย
ไม่เคยมี ไม่เคยมีเลยเป็นครั้งแรกเดี๋ยวต้องสอบถาม
เออแล้วตอนนี้มี
เจ้าของสวนดูนะฮะว่าเคยไหมเคยเห็นไหม แล้วคราวนี้ก็จะ หวาดผวาแหละ
ตรงนี้เอาตรงนี้
อืมเอาตรงนี้ไม่ไม่ไม่เคยมีเลยเพราะมันห่างเขามากห่างป่าเยอะนะครับตรงนี้เป็นที่นี่เกือบติดถนนใหญ่แล้วเกือบติดถนน ใหญ่ของหมู่บ้านแล้วล่ะ
ก็ปัญหาก็คือ เอ่อมันเป็นเรื่องที่ไม่เคยมีมาก่อน แล้วก็เมื่อได้รับผลกระทบนี้ก็ นอกจาก ความเสียหายแล้วมันก็ยังเกิดความหวาดกลัว เพราะว่า ช้างมันลงมาถึงขนาด จะถึง
ครัวแล้ว
ถึงครัวครัวหม้อข้าวแล้วครับ มันก็เลย มันเป็นเรื่องที่น่าน่ากลัวครับ
ทุกท่านครับในฐานะที่เป็นผมเป็นผู้ช่วยสสมนตรี นะฮะแล้วก็ในอีกฐานะหนึ่งก็เป็นที่ปรึกษาคณะกรรมาธิการนะแล้วก็เป็นประธานกลุ่มเครือข่ายผู้ได้รับผลกระทบจากภัยช้างป่า นะฮะช้างป่ากุยบุรีสร้างความเสียหายลักษณะแบบนี้เนี่ยนี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับแต่ที่เป็นกังวลและก็เป็นกังวลมากที่สุดก็คือว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยปกติช้างไม่เคยมานะฮะการมาครั้งนี้เนี่ยบ่งบอกสัญญาณอะไรหลายๆอย่างนะครับซึ่งผู้นำนะฮะท่านผู้ใหญ่ไก่เนี่ยเจ้าของพื้นที่เนี่ยนะฮะก็เป็นห่วงเป็นกังวลนะฮะก็รีบแจ้งประสานไปที่ท่านสสมนตรีนะฮะก็ด้วยความกังวลว่าสิ่งที่ไม่เคยเกิดนะฮะแล้วเกิดขึ้นแล้วเนี่ยนี่เป็นสัญญาณอย่างหนึ่งนะครับที่ส่วนราชการโดยเฉพาะที่ใกล้ตัวที่สุดก็คือจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับจากนี้ไปคงต้องมีการประสานงานนะครับอาจจะจำเป็นต้องจัดชุดเฝ้าระวังนะถ้าเราไม่ทำอะไรกันบางอย่างนะครับการสูญเสียนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของชีวิตนะครับซึ่งเราไม่อยากให้เกิดก็ต้องเดี๋ยวก็ต้องประสานงานกับทางจังหวัดนะครับขอบคุณครับ
อ่าอยากให้ครูนี่เล่าอ่าถึงช้างเอาว่าวันก่อนนี้เราพูดถึงยังไง
อ่าพูดถึงเขาว่า อ่าเขาเป็นสัตว์ที่มีแรงมาก อยากจะเอาเข้ามาลากไม้ในสวน
อืม
พูดไปได้สองวันเขามาหาเลยครับ
อ๋อก็คือว่าเราพูดด้วยความ
อ่าพูดด้วยความคือมันไม่มีโอกาสที่จะเป็นไปได้อะเพราะว่า
สนุกปากไปเฉยๆอ๋อ เราคิดว่าตรงนี้ยังไงก็ไม่มาแน่นอน
เขา ยังไงก็ไม่มาแต่พูดไปแล้ว
อืม
ต้องยอมรับครับว่า เออ ครั้งหนึ่งในชีวิตจริง ๆ เชื่อครับ
อืมคือณวันนี้นี่เชื่อแล้วว่าเขาเขายังไงหูทิพย์หรือว่า
เชื่อครับ เชื่อครับ เขาจะเป็นโดยสัญชาตญาณของเขาหรือยังไงก็แล้วแต่แต่ผมเรื่องวันนี้ผมไม่เคยเชื่อมาก่อนแต่ทุกวันนี้ยอมรับว่าเชื่อครับ
แล้วพอหลังจากเนี้ยเราโดนช้างเข้าทำลายเงี้ยเรามีความรู้สึกว่าเออยังไงบ้างเราอยากจะขอขมาเขาไหมหรือว่าอะไรไหมหรือว่า
ก็ในใจลึกๆในใจลึกๆก็ยอมรับแล้วว่าสิ่งที่ผ่านมาเนี่ย ผมอาจจะคึกคะนองไปหน่อย อาจจะผิดพลาด
อืม
ถ้าถ้าสิ่งตรงนี้ถ้า มันมันเป็นอย่างได้ก็อยากจะ ลบคำพูด
ครับ
ที่ตัวเองเคยพูดว่าว่าจะอย่างนั้นจะอย่างนี้ แต่จริง ๆ แล้วมันก็คือการสับประโยคพูดเล่นกันระหว่างเพื่อนร่วมงาน
อืม